อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมลงพื้นที่หารือ เร่งแก้ไขปัญหา กรณีข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเล เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล วันที่ 22 มกราคม 2566 นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยนายรัชชัย พรพา ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านป้องกันและปราบปราม และนายไพรัตน์ สุทธิพล ผู้อำนวยการกองป้องกันและปราบปราม ลงพื้นที่จังหวัดสตูล เพื่อร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเล เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล โดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาข้อเท็จจริง กรณีปัญหาข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเล เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล นำคณะกรรมการชุดดังกล่าว โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมที่ดิน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน ร่วมประชุมหารือในประเด็นดังกล่าว พร้อมเดินสำรวจพื้นที่กำหนดพิกัดชี้แนวเขตที่ดิน ว่าตรงตามเอกสารสิทธิ์ นส.3 เลขที่ 11 ที่ระบุจำนวนพื้นที่ 81 ไร่หรือไม่ ซึ่งการกำหนดพิกัดชี้แนวเขตครั้งนี้มีความสำคัญเพื่อพิจารณาว่ามีการอ้างครอบครองพื้นที่เกินกว่าในเอกสารสิทธิ์กำหนดตามที่มีการร้องเรียนหรือไม่ เป็นจำนวนพื้นที่เท่าไหร่ โดยการสำรวจครั้งนี้จะนำเสนอเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาข้อเท็จจริง กรณีปัญหาข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเล เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลต่อไป